สวัสดีครับสีพ่นรถยนต์ CPK ครับวันนี้พามาชมสีน้ำเงินสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมันมีรหัสสีว่า 39A นะครับเป็นสีของ Mazda นะครับผมเฮ้ยเห็นไหมไม่จำเป็นต้องรถยุโรปนะครับก็สามารถใช้สีคุณภาพได้นะครับเพียงแค่คุณใจพอเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับเจ้าสีตัวนี้นะครับเบสหลักของเขานะครับจะเป็นน้ำเงินออกม่วงๆแดงๆนิดนึงนะครับผมส่วนตัวเม็ดมุกนะครับเขาจะใช้เป็นใน Blue Galaxy EFX นะครับเป็นมุกน้ำเงินเม็ดประกายนะครับพ่นออกมาแล้วนะครับลักษณะหน้าสีของเขาก็จะประมาณนี้นะครับหน้าตรงก็จะเห็นเป็นเม็ดประกายฉ่ำๆเลยและมีความอมม่วงๆนิดๆนะครับผมแต่งานนี้นะครับผมอย่างชอบเลยนะครับอู่ที่รับรถไว้นะครับถือว่าพี่แกค่อนข้างใจมากนะครับจัด Cromax ให้ลูกค้านะครับทั้งๆที่ไอเบอร์ตัวนี้นะครับมันหาซื้อได้กับสีเบอร์ทั่วไปได้เลยนะครับ 39A นะครับแบรนด์อื่นๆเขามีเยอะนะครับสำหรับสี Cromax Century 600 ของผมนะครับมันจะอยู่ที่คอร์สละประมาณ 1,700 นะครับผมสำหรับสีเบอร์สำเร็จพวกนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 4 ดาวนะครับราคาก็จะอยู่ประมาณ 500 ต้นๆนะครับผมแต่เพื่อนๆสงสัยไหมทำไมพี่เขาถึงมาซื้อกับผมนะครับคอร์สละ 1,700 นะครับผมทั้งๆที่เดินไปตรงไหนก็เจอนะครับกระป๋องละ 500 สีแบบเดียวกันเลยนะครับเพราะของมันมีหลายเกรดนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเป็น MP01 นะครับผมก็เป็น bronze silver เม็ดประกายนะครับใสๆเลยนะครับผมเม็ดนี่ระยิบระยับเลยนะครับตัวนี้นะครับ MP01 นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดต่อกับเจ้าสีน้ำเงินกันอีกหน่อยนะครับผม
คนรักรถนะครับเขามีอยู่จริงนะครับผมคุณรู้ไหมว่าเจ้ารถ Mazda BL คันนี้นะครับรุ่นนี้นะราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาของรถตัวนี้นะครับปัจจุบันนะมือสองเนี่ยไม่ข้าม150,000แน่นอนนะครับผม แค่ชุดของพวกนี้นะครับที่เขาเอาไปจัดพ่นรถคันนี้ คือมันก็ปาเข้าไป 30% นะครับของราคารถไปแล้วนะครับผมไหนจะมีค่าช่างค่าอะไรอีกนะครับเบ็ดเสร็จคันนี้นะครับน่าจะมีเกิน 50,000 แน่นอนนะครับผมค่าทำนะครับ แต่ทำไมเขาถึงทำนะครับเพราะคนรักรถมันมีอยู่จริงไงผมเห็นเพื่อนๆนะครับชอบบ่นกันว่าโอ้ยลูกค้า ไม่ค่อยสู้ราคานะครับนู่นนี่นั่นนะครับผม เราพยายามคุยตรงๆกับลูกค้านะครับผมก็อยากให้วงการนะครับสีรถยนต์นะครับการทำซ่อมสีอะไรพวกนี้มันได้ดีดขึ้นมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับยิ่งทำยิ่งแย่นะครับพูดตรงๆตอนลูกค้าเขาใจมานะครับเราก็ควรจะใจกลับกับเขานะครับผม เหลี่ยมมันไม่จำเป็นต้องไปใช้ลูกค้านะครับเหลี่ยมเอาไว้ใช้กับเพื่อนกับฝูงพอแล้วครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ